สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองรอลงหนึ่งสองสามสี่ลงห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาไปได้ไหม
นี่คือนับให้แล้วนะ เอากระดกไปไหม
เต้นเก่งหนึ่งสอง
ทำมืออย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นหนึ่งสองรอ
เดี๋ยวใส่แล้วส่ง
ไป เออ
อะไรวะ
ขึ้นมาต่อ
เป็นคอหักก็เลยพี่ก็เลยเฮ้ยสเตฟานสเตฟานเขาเป็นอะไรหรือเปล่า How are you How are you
ขึ้นมาต่อ
สเตฟานพี่เลยสวดว่า
ปัดเทเทมาอปัดเทเทเทมา
แล้วสเตฟานไปปะ
เทเทมา
สเตฟานก็